สำหรับคลิปนี้ได้เวลาผึ้งน้อยออกบินงานเข้าแบบรัวๆคิวงานน้องต้นข้าวเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันครับว่าพ่อพ่อแม่แม่คนรักน้องต้นข้าวจะไปส่งกำลังใจให้กับน้องที่ไหนได้บ้างคิวงานเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตณวันที่ สิบสี่ มิถุนายนมีดังนี้วันที่ สิบสี่ งานวัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สิบห้า งานวัดนักบุญอันตนอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีวันที่ สิบหก งานวัดไตรรัตนารามอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบแปด งานวัดหนองพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ สิบเก้า งานปักหมุดสุดอร่อยอำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเต็มวงวันที่ ยี่สิบ งานอุปสมบทนาคอิฐณบ้านรางหวายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ ยี่สิบเอ็ด งานร้านฝากจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสอง งานเทศกาลหนังศาลาหกสิบพรรษาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นเวทีเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาและวันที่ สามสิบ งานผลไม้ทองผาภูมิณเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เอฟ ซี แฟนคลับคนรักน้องต้นข้าวสะดวกที่ไหนไปให้กำลังใจน้องที่นั่นนะครับ